สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวมาพูดถึง เรื่องที่ซีเรียสสักนิดหนึ่งเนาะ อ่าวันนี้ สำหรับเรื่องของการคิดนะ การคิดเองมองภาพในชีวิต โดยรวมนะของตนเองเนี่ย สำหรับเพื่อนเพื่อนคิดยังไงนะกับหัวข้อนี้เนาะสำหรับผมผมมองว่าเออ ใช้ได้เลยนะ อันนี้ตัดผมไม่เรียบร้อยนะ แบตหมดก่อนครับ ก็เลยแบบมีแหลมๆขึ้นมา ไม่เป็นไร โอเคครับ วันนี้ก็ หยิบหัวข้อนี้มาพูดคุยกันเพื่อนสักนิดหนึ่งแล้วกันเนาะ จริงๆแล้วเนี่ยการ คิดเองกับชีวิตเนี่ย มันเป็นเรื่องสำคัญมากนะ ถ้ามนุษย์เราเกิดมาแล้วไม่มีความคิดเป็นของตัวเองเนี่ยผมรู้สึกว่ามันเป็นความ รู้สึกว่าชีวิตจะเริ่มมีปัญหาแล้วนะครับ ในฐานะที่ เราก็เคยเป็นเด็กเหมือนกันเนาะ ตอนเด็กๆเนี่ยพ่อแม่ก็จะชอบบังคับนะว่าให้ทำนั่นทำนี่นะเราก็ต้องทำด้วยความจำยอมว่าเราอาจจะไม่ได้ถนัดในสิ่งนั้นนะครับหรืออาจจะถนัดในสิ่งนั้น แต่ว่าสิ่งที่เราทำออกมาได้นั้นมันอาจจะออกมาดีหรือไม่ดีนะก็ว่ากันไปแต่ว่าในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็จะหลอมมาเป็นเรานะในทุกๆวันนี้ถูกต้องไหมครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ เราโดนบังคับ ให้ทำตั้งแต่เด็กๆนะ บางครั้งบางทีมันก็ ติดเป็นนิสัยแล้วก็กลายเป็นสันดานของเราไปในที่สุดเนาะยกตัวอย่างเช่นตอนเด็กๆนะก็จะโดนบังคับให้ตื่นแต่เช้าใช่ไหมพอโตมาสักแป๊บหนึ่งนะชีวิตก็เริ่มเข้าสู่ วัยของการทำงานเนาะมันก็ต้อง ต้องรีบตื่นแต่เช้าเพื่อไปทำงานนะครับก็ต้องขยันนะด้วยความที่ว่าต้องรีบทำงาน เนาะ คราวนี้เนี่ยเมื่อเริ่มทำงานเสร็จนะก็ต้องมาดูแลชีวิตตัวเองให้ได้นะครับ การใช้ชีวิตก็จะเริ่ม ง่ายขึ้นเบาขึ้นเนาะเพราะว่าเราไม่ได้มีภาระอะไรนะ พ่อแม่ก็ ยังไม่ต้องดูแลเพราะว่าเขายังดูแลตัวเองได้อยู่นะเราก็ดูแลแค่ตัวเอง ชีวิตก็เริ่มเคลื่อนมานะคราวนี้ก็เริ่มมองดูแล้วว่าเออชีวิตเราจะทำยังไงกับชีวิตของเราดีนะเพราะว่าด้วยวัยเด็กที่เรา เติบโตขึ้นมานะฮะ เราก็จะมีพ่อกับแม่นะหรือว่าผู้ปกครองเนี่ยคอยวางแผนชีวิตให้ตลอดว่าเออเราต้องทำอันนี้นะทำอันนี้ทำอันนี้นะ พอถึงจุดจุดหนึ่งที่เราเริ่มบรรลุนิติภาวะแล้วนะเริ่มต้องดูแลชีวิตตัวเองแล้วคราวนี้เราก็ต้องมามอง ชีวิตตัวเองด้วยตัวเองนะครับว่าเราจะทำอะไรให้กับชีวิตของเราเอง จุดเช็คก็คือทุกๆปีที่ผ่านไปนะเมื่อวนรอบมาสู่ วันที่เป็นวันเกิดของเราเนาะเราก็จะได้มานั่งทบทวนกับตัวเองว่า เออปีหน้าเราอยากได้อะไรไหมนะเราอยากจะทำอะไรให้กับชีวิตของเราอีกไหมนะฮะ ย้อนไปเมื่อประมาณอ่าสองปีที่แล้วนะฮะประมาณปีหกห้าเนาะ ผมก็คิดกับตัวเองว่าเออเนี่ยเราก็รับราชการครบสามปีแล้วนะนะแล้วเราก็ อยากจะ บวชให้พ่อกับแม่นะอันนี้เป็นความคิดแรกที่ผมคิดได้กับตัวเองนะ แล้วผมก็มองว่าเออมันมันน่าจะถึงเวลาแล้วล่ะที่เราน่าจะได้บวชทดแทนพระคุณท่านนะครับ ก็ บวชนะฮะพอบวชเสร็จเนี่ยมันก็เหมือนกับตกตะกอนกับตัวเองสักนิดหนึ่งว่าเออ ย้อนไปเมื่อสมัยที่ผมยังเรียนมัธยมอยู่เนี่ยผมไม่มีความคิดที่อยากจะเรียนต่อปริญญาตรีเลยเพราะผมคิดว่า ถ้าเราเรียนจบม หก ได้นะแล้วเราก็เริ่มทำงานเลยเราก็คงจะได้เปรียบกว่าคนอื่นนะเพราะว่าคนอื่นเนี่ยกว่าเขาจะได้เริ่ม ต้นใช้ชีวิต ของการเป็นคนทำงานเนี่ยเขาต้องรอให้เรียนจบปริญญาตรีก่อนนะแต่ว่าของเราเนี่ยสามารถเริ่มได้เลย แล้วก็ สบโอกาสอย่างหนึ่งก็คือที่บ้านก็ไม่ได้มีตังค์ส่งผมเรียนนะผมก็เลย ขอมาทำงานก่อนนะ ก็มาใช้ชีวิตเป็นหนุ่มโรงงานอยู่ประมาณสิบเดือนเนาะระหว่างที่เราใช้ชีวิต สิบเดือนนั้นเนี่ยผมก็เพิ่งมาย้อนคิดดูนะในตอน ที่มันผ่านมาแล้วหลายปีนี้นะ ว่า เราได้เรียนรู้อะไรบ้างจากจุดที่เราได้ทำงานสิบเดือนตรงนั้นนะฮะ ผมพบว่าชีวิตผมง่ายมากครับชีวิตผมเบาและก็สบายอย่างที่ผม ได้เล่าให้เพื่อนได้ฟังในหลายคลิปที่ผ่านมานะครับ ผมไปทำงานด้วยการเดินไปทำงานนะเพราะว่าจากที่พักกับที่ทำงานเนี่ยไม่ได้ไกลกันสักเท่าไหร่นะเงินเดือนผมรับตอนนั้นประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทผมจำตัวเลขได้นะแล้วก็มี โอ ที นิดหน่อยนะตกเดือนละ หนึ่งหมื่น บวกกับเงินเดือนกับ โอ ที นะตกเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน ไม่เกิน หนึ่งหมื่นห้าพัน นะฮะ ผมใช้ชีวิตอยู่อย่างนั้นนะครับ ผมตื่นเช้ามานะแล้วก็ไปทำงานทำงานเสร็จ ก็ทำ โอ ที ต่อนะฮะ จนถึงสองทุ่มแล้วก็กลับบ้านไปนอนพักผ่อนนะตื่นเช้าก็วนเวียนมาทำงานอยู่อย่างนี้นะทำงานในตรงนั้นเนี่ย เราทำงานจันทร์ถึงเสาร์นะครับ วันอาทิตย์เนี่ย เราก็ได้พัก บางอาทิตย์ก็อาจจะไม่ได้พักเพราะว่าเดี๋ยวไปตั้งบูธนะอยู่ที่ ไทยวัสดุนะครับหรือว่าจะเป็นอ่าโรบินสันหรือว่าอะไรเงี้ยนะตามห้างตามอะไรก็ว่ากันไป ผมรู้สึกว่าชีวิตตรงนั้นเนี่ยมันเบามากนะและผมก็ไม่มีหนี้ ห้องที่ผมอยู่เนี่ยก็จะเป็นห้องเช่าราคา สองพัน บาทนะบวกกับค่าน้ำค่าไฟก็ไม่เกิน สองพันห้าร้อย บาทต่อเดือน ผมมีเงินเก็บทุกเดือนเดือนละ ห้าพัน บาทนะจากการที่ผมกินอย่างประหยัดแล้วก็ มีใช้ตั๋วของบริษัทนะในการแลกคูปอง กับ ร้านอาหารนะที่อยู่ในบริษัทนั่นแหละนะครับก็ทำให้เราประหยัดได้มาอีกเนาะ คราวนี้ ชีวิตผมก็เริ่มเบานะผมทำงานประมาณสิบเดือนผมมีเงินเก็บครึ่งแสน แล้วผมก็เอาเงินที่ผมเก็บนะไปเรียนต่อ ก็จะเริ่มเรียนปวสต่อนะ แล้วก็ มาสอบติดข้าราชการนะแล้วก็ย้ายมาเป็นข้าราชการจนทุกถึง ถึงทุกวันนี้นะฮะ คราวนี้เริ่มชีวิตมันก็เริ่มเข้าเฟสของการทำงานอย่างจริงจังแล้วนะเพราะว่าที่เราทำงานอยู่ตรงนั้นเนี่ยเราไม่ได้จริงจังอะไรมากเราก็แค่ทำงานเสร็จนะกลับบ้านอ่านหนังสืออ่านหนังสือเสร็จก็นอนตื่นเช้ามาแล้วก็ไปทำงานนะ ใช้ชีวิตวนลูปอยู่อย่างนั้นเราไม่ได้มี เรื่องอะไรให้เครียดเลยนะนอกจาก การ ทำงานเก็บเงินแล้วก็อ่านหนังสือ แล้วผมก็ใช้ชีวิตอย่างนี้มาเรื่อยๆนะจนกระทั่ง เรา ไปบวชเนาะบวชเสร็จนะ พระอาจารย์ที่ผมไปบวชด้วยแกก็ถามว่าเออเนี่ยรู้ไหมพระใหม่คนที่เขาบวชเสร็จเนี่ยเขาก็จะรู้ว่า ชีวิตตัวเองเนี่ยหลังจากการบวชเนี่ยเขาก็จะเริ่มรู้ว่าตัวเองเนี่ยต้องพาชีวิตตัวเองไปทางทิศไหนนะหลังจากที่ การบวชเสร็จเขาก็จะเรียกว่าเป็นทิศใช่ไหมฮะ ทิศเนี่ยก็หมายถึงว่าทิศเหนือทิศใต้นะทิศตะวันตกทิศตะวันออกอะไรก็ว่าไปเนาะ หมายถึงคนที่รู้แล้วว่าชีวิตควรจะดำเนินไปในทิศทางไหนนั่นแหละครับ คราวนี้ผมก็ลองมาคิดกับตัวเองว่าเออหรือว่าเราจะเรียนต่อปริญญาตรีดีนะนะเพื่อที่ว่า เราจะได้มีความรู้ที่เพิ่มขึ้นเราสามารถ สร้างทางเลือกให้กับชีวิตได้ดีกว่านี้อีกนะดีกว่าที่เป็นอยู่ไม่ใช่ว่าชีวิตที่เป็นอยู่นี้มันไม่ดีมันดีมากๆแต่ว่า ถ้ามันมีโอกาสนะที่เราสามารถขยับขยาย ตัวเองจากตรงนี้ไปได้อีกเออมันก็คงจะเป็นการดีเนาะ ถ้าเราจะได้ศึกษาหาความรู้ให้กับตัวเองต่อนะผมก็เลย ได้วางแผนที่จะเรียนต่อปริญญาตรีก็ได้เรียนนะจนถึงทุกวันนี้ก็ใกล้จะจบละ เนาะ คราวนี้เนี่ย หลังจากที่ผมบรรลุนิติภาวะแล้วนะพ่อกับแม่ก็ไม่ได้มายุ่งแล้วนะทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมตัดสินใจ เขาไม่เคยมาก้าวก่ายเลยนะเขาไม่เคยมาบอกว่าไอ้สิ่งที่ลูกตัดสินใจเนี่ยมันไม่ถูกมันไม่ดีนะ เขา ให้เราได้ทำเลยให้เราได้ลองเลยนะครับ แล้วผมก็เริ่มใช้ชีวิตด้วยการคิด ด้วยตนเองนะคิดเองตัดสินใจเองทุกสิ่งทุกอย่าง จนบางครั้งบางทีผมก็รู้สึกว่ามันตันนะรู้สึกว่าคิดไม่ออกก็ เคยไปคุยกับแม่ไปคุยกับพ่อหลายๆครั้งอยู่นะแล้วท่านก็ให้แนวทางกับการใช้ชีวิตมาดีพอสมควร นะชีวิตก็เลยยังอยู่ในร่องในรอยอยู่ในลักษณะนี้เพราะว่า มีพ่อกับแม่เป็นที่ปรึกษานะครับ พ่อกับแม่ก็จะให้คำปรึกษาที่ดีมากๆคราวนี้เนี่ย เมื่อเราเริ่มใช้ชีวิตมาเรื่อยๆนะเราก็จะเริ่มเห็นแล้วว่าโอ้ชีวิตเราเนี่ยมันมันมีแต่หนักขึ้นเรื่อยๆนะนะไม่เคยเบาลงเลยเนาะ หลังจากที่เรียนเสร็จนะเรียนจบเนี่ยผมก็คงจะ เริ่มจริงจังกับการทำงานแล้วนะครับก็คงจะ จริงจังกับสิ่งที่ตัวเองทำมากยิ่งขึ้นเนาะ ระหว่างทางนี้นะครับมันก็คงจะมีเรื่องอะไรมาให้ปวดหัวเยอะมากๆนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ การต้องคิดแล้วว่าอาจจะแต่งงานนะมีชีวิตคู่ มีบ้านนะมีครอบมีครัวมีลูกอีกนะ ทุกสิ่งทุกอย่างมันประคบประหงม วิ่งเข้ามา ประโคมเข้ามาเยอะมากเลยนะ ช่วงวัยที่ ชีวิตเรายัง ยังต้องเผชิญกับ มหรสุมนะฮะ ที่เรียกว่ามันกำลังจะพุ่งเข้ามาเนี่ยนะผมก็มองเห็นแล้วว่าอนาคตผมต้องเจอกับอะไรนะผมก็เลยลองมาวางแผนดูว่า เราจะเตรียมเตรียมตัวยังไงดีนะฮะ ระหว่างทางที่ เราใช้ชีวิตไปเนี่ยนะมันก็ต้องมีความสุขด้วยใช่ไหม แล้วก็จะมีมิติ ในเรื่องราวของ คนที่เป็นพ่อเป็นแม่ของเรานะอายุท่านก็จะเริ่มเยอะขึ้นเรื่อยๆนะบวกกับเราที่อายุเราก็เริ่มเยอะขึ้นพ่อแม่ก็เริ่มแก่เฒ่าลง สิ่งที่ มันตกตะกอนอีกอย่างหนึ่งนะที่ ผ่านการใช้ชีวิตมา ผมก็รู้สึกว่า เราจะเลือกอะไรดีนะระหว่าง ความเป็นอยู่ของเรานะที่เรารู้สึกว่าเออเราอยากจะทำ แล้วก็อยากทำให้มันสำเร็จเนาะกับ เวลาส่วนหนึ่งที่อยากจะเอาไปให้พ่อกับแม่นะ วันนี้ก็ไปฟังโค้ชหนุ่มนะแกก็บอกว่า คนจริงๆแล้วเนี่ยคนเราถ้าอยากประสบความสำเร็จเนี่ยเราควรจะเป็นมนุษย์ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะก็ควรจะ ทำให้ได้ทำให้ดีทั้งเรื่องหน้าที่การงานนะแล้วก็ไม่ควรบกพร่องในเรื่องของ การให้เวลากับคนในครอบครัวนะฮะ แล้วก็ ต้องมีเวลามาพัฒนาตัวเองด้วยนะครับ สามเรื่องนี้มันต้องมาพร้อมกัน เพราะไม่เช่นนั้นเนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างมันจะกลายเป็นข้ออ้างที่จะทำให้เราเนี่ยไม่อยากจะทำเรื่องนั้นไม่อยากจะทำเรื่องนี้ เท่านั้นเองนะครับ คนที่จะประสบความสำเร็จได้มันต้องทำนะฮะสามอย่างนี้ ให้พร้อมกัน โอเคครับในท้ายที่สุดแล้วเนี่ย มันก็ เลี้ยวนะขมวดมาที่หัวข้อที่เราจะพูดคุยกันในวันนี้ ก็คือการคิดด้วยตัวเอง แน่นอนว่าแต่ละคนเนี่ยก็จะมีสูตรนะความคิดความสำเร็จของแต่ละคนไม่เหมือนกันอยู่แล้ว บางคนก็บอกว่าเอ้ยมันต้องเป็นแบบนี้สินะ แบบนี้สิถึงจะเรียกว่าความสำเร็จมันต้องมีหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ แต่สำหรับผมผมมองแล้วว่า จริงๆแล้วเนี่ยยังเรายังไม่ต้องประสบความสำเร็จหรอกแต่ว่าถ้าเรามีความสุข ในตอนที่เราเริ่มทำแล้วเนี่ยผมว่าอันนี้มันก็เป็นความสำเร็จอย่างหนึ่งแล้วนะ เราไม่รู้หรอกว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จไหมนะครับหรือแค่ไหนถึงเรียกว่าประสบความสำเร็จแต่ว่าระหว่างทางที่เราได้ทำ เรามีความสุขนะ นะครับ เราอาจจะยังไม่ได้อ่า success ในหลายๆอย่างแต่ว่า สิ่งที่เราทำนี้มันรู้สึกว่ามันเติมเต็ม ช่องว่างในจิตใจนะครับหรือว่ามันเติมเต็มในด้านของจิตวิญญาณ เนาะ อีกอย่างหนึ่งก็คือ งานที่เราต้องทำนะเราก็ทำเพื่อเลี้ยงชีพของเราไปใช่ไหมส่วนงานที่เราคิดว่าอันเนี้ย เราอยากจะทำนะซึ่งมันเป็นความรู้สึกที่มาจากข้างในหัวใจเลย เนาะ ก็ต้องทำ นะส่วนเวลาให้ครอบครัวอันนี้ก็ต้องแบ่ง แล้วก็ต้องให้ นะครับ ทั้งหมดทั้งมวลนั้น เราไม่สามารถที่จะเอาความคิดของอื่นมา มาวางไว้กับ ความคิดของตัวเองได้เลย ไม่สามารถเอามาวัดเอามาเช็คด้วยกันได้เลย เนาะ คนอื่นเขาอาจจะเชื่อแบบนั้นนะแต่ว่าสำหรับเราเราก็มีชุด ความคิดความสำเร็จของเราในอีกแบบหนึ่ง หนึ่งปีผ่านไปครบรอบวันเกิดของตัวเองเราก็ลองมานั่งเช็คดูแล้วกันนะครับว่าเออเป้าหมายที่เราเขียนไว้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย มันมันได้ประมาณไหนนะครับ มันไปถึงไหนแล้วเนาะถึงแม้ว่ามันจะ คืบหน้าไปสักเล็กน้อยแต่ก็อย่างน้อยก็ขอให้มันได้คืบหน้าสักนิดหนึ่งก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับสำหรับผม คำว่าการมีเป้าหมายแล้วเราก็ลองกำหนดเวลาให้มันสักนิดหนึ่งนะเพื่อ ที่เราจะได้ ขยับตัวเองนะครับ ให้เราได้ รู้สึกว่าเออมันได้ท้าทายตัวเองสักนิดหนึ่ง ผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องที่ดีนะแต่ไม่ควรจะไปกดดันกับตัวเองมาก นะเพราะฉะนั้นแล้วทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ดีเนาะ คำว่าพอดีเนี่ยผมว่า อันนี้มัน มันต้องแต่ละคนต้องมาจำกัดความเองนะครับว่าแค่ไหน มันถึงพอดีสำหรับเราแค่ไหนมันถึงเนี่ยแค่นี้แหละ สำหรับเราเราถือว่าเราอยู่ได้ละ เราพอแล้ว นะฮะเพราะฉะนั้นแล้ว อาจเราเราอาจจะไม่ต้องไปดิ้นรน ตามหาอะไรมากมายก็ได้แค่เราหาคำนี้ให้เจอนะคือคำว่า พอดี เนาะแล้ววิธีคิดของเราวิธีมองเรามันก็จะเป็นการมองในลักษณะที่ มองจากข้างในออกมาจากข้างนอกนะครับ ชีวิตเราต้องการสิ่งนั้นจริงๆเหรอหรือว่าแท้จริงแล้วเนี่ย เราก็ไม่ได้ต้องการอะไรขนาดนั้น แค่ไหนมันถึงพอนะ นะครับหรือว่าสุดท้ายแล้วเรา ต้องขยันวิ่งหาเงิน แล้วสุดท้ายแล้วเราก็ต้องค้นพบว่า เออจริงๆแล้วมันไม่ได้มีอะไรที่เงินจะ ซื้อได้ทุกสิ่งทุกอย่างนี่นะนะครับ หลายๆสิ่ง เงินก็อาจจะซื้อไม่ได้ แต่แน่นอนว่า เงินอาจจะซื้อความทุกข์บางสิ่งบางอย่างออกไปจากชีวิตของเราได้ นะครับเพราะฉะนั้นแล้ว ในระหว่างที่ เวลากำลังหมุนเวียนไปนะครับ มิติในหลายๆด้านของเรามันก็อาจจะ วิ่งตามไปด้วยก็ได้เนาะ ผมยอมรับเลยว่าตลอดสิบเดือนที่ผมเริ่มไปทำงานตรงนั้นผมรู้สึกว่ามันไม่ได้มีความสุขมากแต่ว่าผมก็มีเป้าหมายให้ผมอยู่ อย่างเดียวก็คือว่าผมอยากจะเก็บเงินแล้วก็อยากจะเอาเงินที่ผมเก็บมาเนี่ยไปเรียนต่อ นะมันก็คือเป้าหมายในตรงนั้นคราวนี้เมื่อ เราทำเป้าหมายตรงนั้นสำเร็จแล้วเนี่ยเราก็แค่หาเป้าหมายถัดไปนะ ซึ่งมันอาจจะไม่ใช่เรื่องเงินอาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพเป็นเรื่องของเวลาว่างให้กับตัวเองนะครับหรืออาจจะเป็นเวลาที่แบ่งให้กับคนในครอบครัว เนาะตรงนี้ก็ แล้วแต่เพื่อนๆแต่ละคนนะที่มาคิดมาจัดสรรมาวางแผนกันเอง ทั้งหมดทั้งมวลนั้นก็เป็นเรื่องของความคิดเป็นเรื่องของ mindset ที่เราต้องมอง ชีวิตของเราด้วยตนเองนะครับเป็นการมองจากข้างในออกมาจากจากข้างนอก มองจากข้างในนะครับออกมาสู่ข้างนอกว่า จริงๆแล้วชีวิตเราต้องการอะไรกันแน่นะ เนาะ ประมาณนี้นะประมาณนี้ ท้ายที่สุดแล้วเพื่อนๆก็ลองไปวางแผนชีวิตกันดูนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการวางแผนการเงินเนาะการวางแผนภาษีการวางแผนการใช้ชีวิตนะ ผมก็คิดแล้วว่าเออ เรียนผมก็ใกล้จะจบแล้วนะครับหลังจากนี้ถ้าเรียนจบผมก็จะได้ทำสิ่งอื่นที่ผม มีเป้าหมายนะฮะในแต่ละปีที่อยากจะทำระหว่างทางก็อยากจะทำสิ่งอื่นควบคู่ไปด้วยนะก็ ทำหลายๆอย่างลองหลายๆอย่างนะเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าเอออันไหนมันใช่สำหรับเราอันไหนมันไม่ใช่ เมื่อเรารู้แล้วว่าเอออันนี้มันไม่ใช่สำหรับเราเราก็แค่ตัดออกไม่ทำนะไม่ไปยุ่งไม่ไปเดินใกล้ ก็แค่นี้นะผมว่าชีวิตก็คงจะแฮปปี้ประมาณนึง โอเคสำหรับวันนี้ฝากไว้ประมาณนี้แล้วกันนะเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะพรุ่งนี้ทรงผมน่าจะเรียบร้อยกว่านี้นะแบต อ่าแบตเตอรี่มันหมดก่อนนะก็เลยตัดได้แค่นี้ โอเคเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ